คนทำงานทุกคนน่าจะมีการ Copy และ Paste เนื้อหากันอยู่เป็นประจำนะครับ หลายคนน่าจะเคยต้องเอ่อ Copy ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เพื่อมารวบรวมไว้ที่เดียวนะครับ แล้วก็หลายคนก็น่าจะเคยเจอปัญหาว่า อยากจะเรียกใช้ข้อมูลที่เคย Copy ไว้ครั้งก่อนๆหน้าแต่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่อยู่ใน Clipboard มันจะเป็นข้อมูลล่าสุดเพียงข้อมูลเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็จะชวนมาใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Clipboard History ที่มีอยู่แล้วบนตัว Windows สิบ ที่เราใช้กันนะครับ โดยวิธีเรียกใช้ก็คือเราจะกดตัว Windows V นะครับ ปุ่ม Windows แล้วก็ปุ่ม V นะครับ ในกรณีที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเลย ก็ให้กด Windows V ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปกดที่ Turn on มันครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย สมมุติว่าเรามีการ Copy นะครับ ก็คือเลือกข้อมูลนะครับ แล้วกด Ctrl C นะครับ Ctrl C Ctrl C แบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราอาจจะมีการคลิกขวาแล้ว Copy Image อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะไปเก็บไว้ใน Clipboard นะครับ แล้วก็เวลาอยากจะแปะข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เราก็สามารถใช้ Windows V เนี่ยนะครับ เรียก Clipboard History ขึ้นมานะครับ ข้อมูลที่ Copy ล่าสุดจะอยู่ด้านบนนะครับ อย่างอันนี้ผมเริ่ม Copy จากอัฟกานิสถานมาก่อน มันก็เลยจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็อัลบาเนีย แล้วก็อัลจีเรีย แล้วก็ตะกี้ก็จะเป็นตัว image ที่ Copy มา เวลาจะใช้เราก็กดคลิกลงไปเลยนะครับ คลิกแค่นี้เลย ง่ายๆนะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้จะเก็บไว้ใน history สูงสุด ยี่สิบห้า รายการล่าสุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวชวนมาดูตัวอย่างการใช้งานแบบใน use case ที่ต้องรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ จุดมาไว้ในที่เดียวนะครับ อย่างในที่นี้ผมอาจจะอยาก Copy ข้อมูลจากหน้านี้นะครับ ซึ่งมีหลายหลายจุด มีกล่องนี้ มีกล่องนี้ อาจจะมีทั้งลิงก์ YouTube แล้วก็มีตัว Screenshot นิดนึงนะครับแทนที่เราจะต้อง Copy ไปแปะเป็นแล้วก็ switch ไป switch มานะครับ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยครับ Copy หนึ่งทีนะครับ Copy นะครับ ตรงนี้ก็ Copy link นะครับ แล้วก็อาจจะมีการ Copy image มานะครับ ทีนี้พอกลับมาที่ PowerPoint นะครับ ก็กด Ctrl V ครับอ่า Windows V นะครับ ใส่หัวข้อนะครับ ใส่เนื้อหานะครับ ใส่ลิงก์นะครับ แล้วก็ใส่ Screenshot นิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วไม่ต้อง switch ไป switch มาให้ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ทำทีเดียวได้หมดเลยนะครับ ก็ไปลองใช้กันดูครับ Windows V นะครับ ใช้ Clipboard History ใน Windows สิบ